สวัสดีค่ะ โค้ชพีโสภีทัพชัย ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ในเพจตัดเย็บเสื้อผ้าง่ายง่ายสไตล์โค้ชพีวันนี้โค้ชพีจะมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องกระโปรงที่มีหน้าท้องใหญ่กว่าสะโพกนะคะก่อนอื่นขอชื่นชมทุกท่านที่สละเวลามาเรียนรู้ท่านใดที่อยู่ในไลฟ์นี้ และมาดูย้อนหลังบอกชื่อเล่นและจังหวัดของท่านด้วยนะคะ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นโค้ชพีอยู่จังหวัดนครปฐมนะ ประโยชน์ที่ท่านจะได้รับก็คือ คุณจะได้กระโปรงที่เป็นแบบที่พอดีตัวคุณ แล้วก็คุณสามารถเลือกเนื้อผ้าได้และสีผ้าที่คุณชอบ แล้วก็คุณก็สามารถ เขาเรียกว่าทำได้ทุกขั้นตอน แล้วคุณก็จะทำได้ตามที่คุณต้องการ เลือกแบบที่คุณชอบได้ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โค้ชพีด้วยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ช่วยเช็คให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ทักทายกันได้นะคะ ช่วยบอกชื่อเล่น จังหวัดที่ท่านอยู่ หรืออาชีพด้วยก็ดีค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ มันไม่ยากนะคะ ง่ายๆ แป๊บเดียว ความยาวของเราก็เอากระโปรงแบบสั้นกันแล้วกันนะคะ ถ้าความยาวต้องการแบบไหนก็วัดตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรทิพย์ เอวของเรา 92 สะโพก หน้าท้อง สะโพกเล็กหรือหน้าท้องก็ 103 เราบวก 3 นะ บวก 3 แล้วถึงจะหาร ส่วนสะโพก เอวของเรา 90 สะโพกใหญ่ 92 ความยาวเราเอา 60 นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย วัดจากตรงนี้ก่อนเลย ลงมา 3 เซน จะทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันนะ จะเป็นซิปข้างหรือซิปหลังก็ได้ สวัสดีค่ะ คุณบัวแล้งน้ำใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วบอกชื่อเล่นด้วยนะคะ นี่นะ อันนี้คือเส้นแรกภาพชัดไหมคะ แล้วเราก็วัดลงมา สะโพกใหญ่เลย 20 แล้วเราก็แบ่งครึ่ง 10 เซน นี่นะ สะโพกเล็กหรือหน้าท้อง แล้วก็ความยาว วัดลงไปเลย 60 เซน สะโพกของเรา หรือหน้าท้องเราใช้ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเรานะ หน้าท้องก็คือเส้นนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหนูเพียร แล้วก็สวัสดีค่ะ คุณป๋อม คุณแดงลพบุรี สวัสดีนะคะ นี่นะ ของเราก็วัดมานี้เลย ตรงเนี้ย103เราบวกไป3เซนเราเท่ากับ106ใช่ไหมคะเราก็หาร4ผลลัพธ์เราก็มาใส่จุดนี้เลย ได้เท่าไหร่ใส่จุดนี้เลย วัดไปถึงความยาวเลยนะคะ แล้วก็ตีมานี่ เอวหาร4เราบวกเกล็ดไป2เซนเราก็จะได้เส้นนี้ ส่วนเส้นเกล็ดตรงนี้เราแบ่งครึ่งระหว่างที่เราบวกไปแล้ว เราแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่เราก็ขีดไว้ ฉากมันลงมา ความยาวเกล็ดของเราเหลืออยู่ที่12เซน ความกว้างของเกล็ดเราก็แบ่งครึ่งคนละครึ่ง นี่นะ ส่วนเส้นนี้ เราก็โค้งมาเลย โค้งให้มันอยู่เส้นตรงหน้าท้องนี้เลยนะคะ อย่าให้มันเลยลงไป เพราะช่วงนี้ช่วงใหญ่ที่สุดของเรา เราก็จะได้เส้นนี้ ตรงนี้เราก็ ส่วนตรงกลาง เราวัดลงมา1เซน ตรงนี้นะ เราก็ปิดตรงเกล็ด เกล็ดตรงนี้ แล้วก็ขีด เส้นที่ใช้เราคือเส้นล่างเส้นนี้ ทีนี้อันนี้ มันจะเท่ากันทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังใช่ไหมคะ เราต้องการ10ข้างเราก็ใช้ได้เลย แต่ถ้าเราต้องการซิปหลังเราก็วัดจากตรงกลางนี้เข้ามา1เซน แล้วเราก็เฉียงลงไป ชิ้นแรก ถ้าเราวางผ้าสันทบเราก็จะอยู่ตรงนี้ถึงจุดนี้ถ้าเป็นซิปหลังเราก็วางซิปหลังอยู่จุดนี้เรากิ้งจุดนี้แล้วเราก็วัดออกมา1เซน แล้วเราก็โค้งเส้นใหม่ คือเส้นนี้ สะโพกก็จะอยู่เส้นเดิมเส้นนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ตรงชายสอบเราก็สอบเข้า2เซนครึ่ง เวลาเราตีสอบเราก็ตีมานี่เลย ตีให้มันมาอยู่เส้นตรงหน้าท้องหรือสะโพกเล็กอยู่นี่ เราก็จะได้กระโปรงแบบนี้ นี่นะคะท่านสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณวัจนา สวัสดีค่ะคุณจวนจง สูตรนี้ใช้กับกางเกงได้ไหมคะ ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเรามีหน้าท้องใหญ่เราก็เอาตรงนี้ให้ใหญ่ไว้ตรงนี้เราก็เก็บไปเพราะตรงนี้ไม่มีเนื้อ สวัสดีค่ะคุณพรทิพย์ ทั้งเก่งทั้งสวยขอบคุณนะคะสำหรับคำชม ก็ง่ายๆแบบนี้เองนะคะกระโปรง ไม่ยากค่ะสวัสดีค่ะคุณนิด นะเอาไปปรับใช้กันสามารถดัดแปลงได้ทุกอย่างเลยแบบไซส์เนี้ย ถ้าจะเอากระเป๋าก็ขีดเข้ามาได้จะเป็นเจาะ ข้างบนหรืออะไรก็ทำได้หมดเลยนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันไลฟ์ต่อไปสวัสดีค่ะคุณอำพร ฝากกดไลค์กดแชร์กดพีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ